สวัสดีครับ 5:55 นาที ดูนาฬิกาครับ 5 โมงเย็นเมื่อกี้ก็ 55 นาทีเพิ่งมา 56 นะครับ จะบอกว่า เวลาเราสะสมหินอุกกาบาตเยอะๆนะครับ เราทำอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ 55 แล้วเพิ่งมา 56 เห็นไหมครับ จอมือถือนะ ซึ่งเราเห็นหน้ารถอยู่แล้วว่า 5 โมงเย็น 55 นาทีแล้วเพิ่งมา 56 คือเวลาแบบเราซื้อหินอุกกาบาตมาเนี่ย เราจะทำอะไรที่บ้านก็ตาม แต่พอเรามาถึงสถานที่แล้วเราจะเป็นฤกษ์ดีนะครับ มันก็จะแบบนี้ครับ จะมี เลขอะไรที่แบบว่า ลงตัว นึกภาพไหม มันจะเป็นเลขอะไรที่มันแบบ มันลงตัวไปหมดอะครับ เนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆ <coughs> ไว้พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันเพราะละเราจะเดินเที่ยวคลองถมกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ อ่ะ นี่แหละครับคลองถม คลองถมลำปางคลองถมเพนทราบวันพฤหัสนะครับ